รักตัวเองกับเห็นแก่ตัวเป็นเรื่องเดียวกันไหม ตอบได้เลยค่ะว่านอกจากจะเป็นคนละเรื่องกันแล้วนะคะ ยังเป็นสิ่งที่ตรงข้ามกันด้วยค่ะ เหตุผลเพราะว่าคนที่รักตัวเองอย่างแท้จริงนะคะ จะเป็นคนที่ไม่เห็นแก่ตัวค่ะนะคะ ส่วนคนที่เห็นแก่ตัวนะคะ จริงๆแล้วคือคนที่ไม่รักตัวเองนะคะ เราดูได้จากอะไร คนที่เห็นแก่ตัวเนี่ยจะไม่มีความเมตตาต่อคนอื่นนะคะ ไม่มีสิ่งที่ในภาษาอังกฤษเราเรียกว่า kindness นะคะ พอไม่มี kindness ไม่มีความเมตตาใจดีกับคนอื่นนะคะ ก็คือไม่มีความเมตตาใจดีกับตัวเองด้วยนะคะ ซึ่งนั่นแปลว่าแท้ที่จริงแล้วคนที่เห็นแก่ตัวคือคนที่ไม่ชอบตัวเองค่ะนะคะ ซึ่งมันจะตรงข้ามกับการรักตัวเองนะคะ ส่วนคนที่รักตัวเองเป็นไง คนที่รักตัวเองจะเป็นคนที่เมตตาตัวเอง แล้วก็เมตตาผู้อื่นนะคะ ดังนั้นคนที่รักตัวเองอะนะคะ ก็คือคนที่เป็นไงคะ คนที่รักตัวเองคือคนที่ไม่เห็นแก่ตัวค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะต้องเปลี่ยนความคิดใหม่นะคะสำหรับใครใครเข้าใจผิดนะว่าการรักตัวเองเนี่ยเท่ากับกลายเป็นคนเห็นแก่ตัวจริงๆ แล้วมันตรงข้ามกันเลยค่ะนะคะ คนที่รักตัวเองนะคะ จะเมตตาต่อตัวเอง เมตตาต่อผู้อื่นนะคะ เป็นคนที่ใจดีทั้งต่อกับตัวเองแล้วก็กับผู้อื่นด้วยนะคะ ดังนั้นการรักตัวเองที่เป็นแบบแท้จริงแล้วนะคะ คือสิ่งที่ดี ต้องบอกว่าหลายคนอะเอาคำว่ารักตัวเองไปใช้ผิดๆนะคะ จริงๆแล้วในบางกรณีต้องใช้คำว่าเห็นแก่ตัวนะคะ ต้องแยกกันเพราะสองคำนี้มันเป็นคนละเรื่องกันเลยค่ะนะคะ และใครที่อยากพัฒนาเรื่องของการรักตัวเองนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันต้องทำยังไงนะคะ ก็แนะนำหนังสือเล่มนี้เลยค่ะ Shine from Within นะคะ ส่องแสงเจิดจรัสจากภายในก็เป็นหนังสือพัฒนา self esteem ค่ะ รวมทั้งเล่มนี้ด้วยนะคะ อ่านคู่กันเลย เป็นการพัฒนาตัวเองจากภายในสู่ภายนอกนะคะ ด้วยหลักจิตวิทยานะคะ ซึ่งกดสั่งในตะกร้าได้เลยนะคะ แล้วก็ 19-20 นี้ค่ะ มี Workshop พัฒนา self esteem ยกระดับผลลัพธ์ทุกด้านในชีวิตรวมทั้งความมั่นใจจากภายในสู่ภายนอกนะคะ ก็มาเจอกันได้นะคะ จัดที่กรุงเทพนะคะ 19-20 สิงหานะคะ Radical Confidence จัดปีละ 1 ครั้งเท่านั้นนะคะ สอบถามเข้ามาได้เลยสำหรับใครที่ต้องการพัฒนาตัวเองอย่างจริงจังนะคะ แล้วก็ใครที่ชอบเนื้อหาด้านพัฒนาตัวเองนะคะ อยากที่จะนำการพัฒนาตัวเองด้วยหลักจิตวิทยาและการโค้ชไปใช้ในชีวิตนะคะ มีวิดีโอเต็มๆ ยาวๆนะคะ ที่ลงลึกกันที่ช่อง YouTube Channel Coach Nida นะคะ ไปกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ แล้วพบกันค่ะ